คอปในวันนี้นะครับ รายงานว่า สโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังมีแผนที่จะขายไทเลอร์มอร์ตัน อายุ 22 ปี ออกจากทีมไป จบฤดูกาลนี้นะครับพอดีไทเลอร์มอร์ตันได้รับบาดเจ็บอยู่เนี่ย จบฤดูกาลนี้ถ้าเกิดไทเลอร์มอร์ตันหายบาดเจ็บสโมสรลิเวอร์พูลนะครับอาจจะมีการปรับปรุงทีมโดยการขายไทเลอร์มอร์ตันออกไปไทเลอร์มอร์ตันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลเนี่ยดันขึ้นมาตามนโยบายของ Academy แต่ถ้าเกิดอาร์เน่สล็อตประเมินแล้วเนี่ยไม่ผ่าน ในสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้บอกนะครับว่า สัญญาณบ่งบอกว่าลิเวอร์พูลจะขายไทเลอร์มอร์ตันในตอนจบฤดูกาลนี้ เชื่อกันว่านะครับลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวการขายของไทเลอร์มอร์ตันไว้ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์นะครับก็จบฤดูกาลนี้นะครับน่าจะขายออกจากทีม 20 ล้านปอนด์จริงๆเพราะว่าไม่น่าจะแทรกตำแหน่งของแม็ก